เฮ็ดร้านขายของขายหยังเปิดร้านใหญ่ๆมัน
ซื้อเฮากับบ่ได้ตี้ในราคา สามสี่พัน เพิ่นเอาไว้ให้งัวบ่
ใบงัว
หน่อไม้สำไพเพิ่นปลูกเองเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะสวัสดีค่ะ พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะแล้วก็จุ่มเรียบซัวสบายดีพี่น้องทางกัมพูเชียนำเด้อ มื้อนี้เนาะนางก็ยังอยู่ที่เฮือนสาวตุ๊กบ่าวจ่อย ซึ่งมื้อนี้เพิ่นว่า สีผ้านางกับอ้ายไปส้มสวนหมักบัวเนาะแล้วก็ สวน
สวนมัน
สวนมันแล้วก็สวนอีหยังนำอีพอนี่นะ
นะมีตั้งแต่สวนบัวสวนมันก็มีแต่มันนี่สวนมะม่วง
โอ้ เออสวนบัวสวนมันสวนหมักม่วงหมักม่วงหินมะพร้านบ่พอ
เอ๊ะ
นี่ม่วงหินมะพร้านบ่
เออเออ
หมักม่วงหินมะพร้านเนาะเดี๋ยวนางก็สิไปก่อนบัดนี้ คือนางก็ได้เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุดเนาะเอาชุดมาสองสามชุด ย่านแบบว่าท่านผู้ชมเบิ่งแล้วจะเบื่อนะใส่เสื้อตัวเก่านางก็สิเอาเสื้อโปกหัวก่อนเอาเครื่องป้านี่แหละ โอ้เพิ่นปลูกบักพริกบักเขือนำ
สวนมันพี่น้องเนี่ย ออกทางไหนนี่ทางนี้บ่ โอ้นี่เด้อทางออกไปพี่น้อง ตายมางัวหลายงัวดีแท้นี่
งัวในเฮือนบ่เนี่ย
แม่นแม่น
โอ
โอ้้ ขาย ขายจะไปจักโตแล้วเนี่ย
ขายสามเหรอ
ขายไปสามโต
ทั้งหมดจักตัวเนี่ย
แปดโต
ตายมาไหลหลายดีแท้
ทั้งเบิดมีแปดโต
อันนี้หาเงินทางไหนมาซื้อหรือว่าพ่อแม่แปลงแบ่งให้บ่เนี่ย
พ่อแม่แม่ขายสองโตมาเลยก็เรียกไม่สัก
โอ้พ่อแม่แบ่งให้แต่ก็ที่เลี้ยงมาเลี้ยงเองเนาะบ่ได้ไปหา
จะออกไม่ให้ลูก
คิดว่าจะไปหาเงินไทยแล้วมาซื้อบ่แม่น <laughs> เออ
มีสวนสวนหมักม่วงไผ่
สวนเพิ่นนี่นี่ก็แม่นสวนเจ้าบ่นี่ล่ะบ่าว
แม่แม่แม่มันส้มวันนี้มาพาน
อ๋อสวนม่วงหิมพานต์พี่น้องนี่นี่
เขาขายโลเท่าไหร่เนี่ยบาจอย
ต้นละสิบพัน
โอ้เขาขายโลละสิบพันกีบบักม่วงหินมะพร้าน
ขายโลหนึ่งสิบพันเนาะพี่น้องเนาะนี่ กวกห้วย มันจักเม็ดเนี่ยบ่าวจ่อยเนี่ย
โอ้โหกันคนทนได้คนเลย
โอ
ก่อนได้เลื่อยหัวไปหมอ
้
เลยหัวไปอีกแมนเบิด
พังนั่นก็แม่นบ่นี่
ตั้งกับเพี้ยหัว
แพ้หัวพุ่นน่ะตาย
แต่ถูกไปท้องภาพไปแล้ว
มาทีหลายแท้เดี๋ยวได้เงินแบ่งให้ในที่นี่ <laughs> สิมาซื้อน้ำพุ่นน่ะ
มันก็แม่นหมอ
ที่เพิ่นน่ะ
แมนเบิด
ได้
ตั้งแต่ครอบครัวนั่นพี่น้องหาที่ว่าแม็กถ่ายกล้องหมุนให้เบิ่งเมื่อกี้น่ะ
ตุกเลยตุก มันวาสนาดีได้อ
มึงไปดูพวกอะไรเลย
<laughs> สาตุกนี่
ไม่
ก็ดู
โอ้นี่เนาะกกดูพี่น้อง
เบิ่งกกดูเบิ่งกกดู
แมนเบิด
ฮะตอนเอาให้เพื่อนกะนี่บ่
เฮ็ดเทือนง่ายเด้เจ้าเนี่ย
บ่ เอาเนื้อป่า
เพิ่นปลูกกกดูพร้อมเนาะ
นี่นี่กกดูนี่พี่น้อง
ไม่ดูไม่ดู
ไม่ดูนี่มีราคาได้บ่จ่อย
เทื่อ
ปลูกบักหลายไม่เบิด
อืม
แล้วปลูกไว้ว่าซั่นอีพ่อ
อีพอแล้วปลูกไว้บ่
อีพอแล้วปลูกไว้
โอ้
อ๋อเพียงหัวนี่แต่ว่ามานี่ดินเจ้า
เรื่องหัวเอาลง
อือๆ
เพียเพียงหัวลงไปพูน
คือไปเลย
มันติดปลาเดียวบ่ค่อยเห็นเนาะท่านผู้ชม
ตาย เพิ่นน่ะครอบครัวพี่น้องความกว้างเนาะ สวนมันน่ะก็แม่นบ่หั่นนั่นน่ะ
มันมันก็แม่น
อือ อันนี้สวนมันพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวจังพาเพิ่นสิพาไปเบิ่งสวนมันอยู่
แต่ว่าเพิ่นพามาเบิ่งนี่ก่อนนี่น้องเพิ่นนี่บ่ได้บ่ได้เลี้ยงปลาบ่นี่
บะ
บ่บ่บ่
บ่าวจ่อยเว้าให้ฟังคักๆแหน่หมู่บ้านนี่หยังนี่
เอ้า
หมู่บ้านห้วยเลือดควาย
หมู่บ้านห้วยเลือดคุ้ยเมืองอีสัง
เมืองโขง
ก็เมืองโขงให้แหละ
เมืองโขงคือนางเว้าในคลิปรีวิวบ้านนางเว้าเมืองมุ่นเด้
หือ เพิ่น
เออ
รีวิวก็
เปลี่ยนเปลี่ยนมาขึ้นเมืองโขงแล้ว
ลืมหน้าลืมหลัง
อืม
ว่าแต่ก่อนขึ้นกับเมืองเมืองมุ่นบ่
แม่
เอ้าเจ้าเจ้าคือบ่เอาปลานิลมาเลี้ยง
น้องมันมันตื่นมันบ่เลิก
โอ้ หนองบัว อันนี้ก็ได้เก็บขายอยู่ที่นี่เนาะ
แม่นแม่นเก็บขาย
บ่ดีคันว่ามีทุนเจ้าเฮ็ดบ่อนเลี้ยงปลาก็จบเลยเดะนี่
น้องซ้ายเดี๋ยวป้าก็ได้
เออ
เด้ตอนนั้นก็น้อง
น้องไผคะ
อันนั้น
แม่นคือกัน
โอ้
อันนั้นบ่ได้เลี้ยงปลาบ่หั่น
แต่ตอนนั้นบ่ได้ปลูกบ่
บ่ บ่
น้องบ่เลิกบ่คะ
บ่เลิกปานใด
น้ำมันมีแต่ยามฝนบ่เนี่ย
แม่นก็เพียงแอร์ได้อยู่
โอ้ แต่ว่ายามแล้งบ่มีเลย
หอย
ไว้จูบ
ตายเอาหอยเอาปลาปล่อยใส่นี่เขาทาได้พอได้ขายได้ตุก
อืม แต่ว่ายามแล้งบ่มีแม่นบ่บ่เจ้าน้ำ
น้ำแรงมันมันมันจะบก ขอดขอด
มีแต่ยามฝน
แม่น
แต่ว่าคันว่ามีเงินเนาะจกดีๆแล้วก็เลี้ยงปลาเขาว่าเจ้าบ่ต้องไปทำงานไทยให้ลำบากอีกดอกเจ้า
มันมีปลาอยู่มีอยู่บ่หลาย
เออเลี้ยงพวกปลานอกปลานิลเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ โอ้คักโลดแหล้วเนี่ยข้อยพัดมักจั่งซี้เด้อข้อย มักเฮ็ดเกษตรพอเพียง แต่ข้อยเฮ็ดเกษตรก็บ่ทันไปไสมาไสดอกเบิ่งฟาร์มไก่ข้อย <laughs> ตาย แจ๋วเลยเด้เนาะนี่เนาะ
หมอสมปล่อยงัวใส่นี่เบิดหมอ
อืม
แม่นบ่ได้เบิดฝนเลยมันสิเย็น
อืม
โอ้ ก็คือเพิ่นอ้อมหัวไว้เบิดเลยสำหรับที่เพิ่นนี่เอาไว้เลี้ยงงัวเบิดแล้งเบิดฝนเลยก็คือบ่ได้ผูกเนาะ
เพิ่น
แม่น
งามเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะนี่
ไงอะถ้าเฮ็ดดีๆนี่ได้ขายได้บาทจ่อย
ตาย มีเงินเนาะมีทุนเนาะเฮ็ดดีๆนี่โอ้คักเลย
แต่ว่า ก็ คิดนะไม่แห้งหาเงินได้มากยกลงแล้วก็ก็สิเอาตะนางมาออมก็สิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หั้นน่ะ
แม่
อืม
เจ้าเฮ็ดคือพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดนะเลี้ยงปลานิลอยู่ข้างล่างเลี้ยงปลาหลอกปลาดุกจังซี้นะเฮ็ดฟาร์มไก่อยู่เทิงแจ๋ว
งาม
ข้อยคิดจั่งซั้นเด้อข้อยแต่ว่าทุนข้อยมันบ่หลาย <laughs>
ไปสู่อีกก่อน
อืมเอาไปสู่อีกเบิ่งบาดหนึ่ง เก็บได้อีกก็มา
แล้วแต่
ไปสวนมันบ่มึงสวนมันบ่
คนสวน
เดี๋ยวไปเบิ่งสวนมันสำปะหลังเพิ่นพี่น้อง ตายสตุกนี่ สมาสอนแท้เด้มาดินดอนตอนหญ้าหลายแท้วะ
เซาตุกนี่มาเลี้ยงหญ้ามูลหญ้าหลาย
<laughs> อนาคตข้างหน้าแถวๆนี้มันอาจสิพัฒนาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะมันอาจสิเจริญขึ้น
โอ้ยมันอยู่ติดทางมันสบายแล้วค่ะ
แต่ก็มันติดถนนใหญ่พร้อมถนนเลขที่สิบสามนี่คือคนที่สิมาเมืองโขงบ่มาดีพีคอนพะเพ็งบ่เนาะต้องผ่านถนนสายนี้มาเนาะ เข้าที่เข้าทางพอดีเลยนะราคานี่บ่ให้เว้าเลยเริ่มพุ่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าดินทุกวันนี้แฮ่งนับแพงขึ้น
แฟนผู้เพื่อนก็งามนะเพื่อน
อืม
ทาง
นี่จ้างเขาอยู่บ่นี่เฮ็ดสวนนี่หรือว่าเฮ็ดเองหมดเลย
บ่เฮ็ดเองเบิดจ้ะ
เฮ็ดเองหมดเลย
มันมีมันมีเงินจ้าง
ตาย
มีแต่สองเขาแล้วเฮ็ดเลย
พอก็แม่เฮ็ด
พ่อใหญ่เราก็ขยันเนาะมาอ้อมหัวเฮ็ดน้ำบักจอกน้ำบักจับไปอีก
เก็บบักม่วงหิมพานต์นี่เก็บเก็บจังไหนขึ้นเก็บบ่ได้ว่า
เอาเอาใหม่เอาใหม่ขอดึงดึง
อืม
อืม
บักม่วงบักม่วงหิมพานต์ก็ได้ขายเนาะ โอ้ปีหน้านี่คันบ่มีไผมา ขวัดมันซอยเอิ้นเด้อ เดี๋ยวสิมาขวัดซอย
อืม
สิมาลกซอย
หาไม่ได้
จ้างแม่บ้านละห้าร้อยเด้อ
ผู้ดีเจ้าของมันบ่ได้หยังดอก
<laughs> สวนมันสำปะหลังเนาะพี่น้อง
มันก็งามบ่งามหญ้าบ่เกิด
มันงาม
พุ่นน่ะ
ที่คู่เองบ่นี่บ่าวจ่อย
โอ้
จ้างก็รู้
จ้างจ้างรถขับมาไถให้
จัก
ตาย
จักเฮกตาร์นี่
ตาหนึ่ง
เฮกตาร์หนึง
เฮกตาร์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสวนมันเพิ่นบอกมาแล้วเนาะนี่
คือสิเป็นหัวดีเบิ่งดิน
นี่แต่คือบ่ได้ปะ
อืม
เออ คือสิเป็นหัวดี
พวกเฮ็ดปีพวกเฮ็ดปีแรกมันบ่เนี่ยบ่จ่อย
ที่แรกนะ
พวกเฮ็ดปีแรกเนาะ
ปีแรกแล้วว่างามแท้งามว่านี่ท่านผู้ชม
อืม
เบิ่งกกมันเพิ่นน่ะแม็กเขียวงาม
ใหญ่เนาะใหญ่กว่าของเฮาอีก
อืมของเฮา
หญ้าหญ้านี่เสียเองบ่นี่
เสียเอง
ตายเจ้าก็ดูแลได้ดีขนาดเนาะ ของข่อยยังบ่สู้ของเจ้าดอก เบิ่งเบิ่งพี่น้องสวนเพิ่น สวนข่อยว่าหกบ่หกเป็นตาย้านงูกัด
คนรู้อีดีเลยจังเฮ็ดมันได้
นี่ก็แม่นเลยดินหน้าแม่นเบิด
นี่ก็แม่นนี่เนาะ อื้อหือ
อืมอ่ะ
อย่าบอกนะว่าพังนั้นก็แม่นอีก
ฮะฟังคุณฟังคุณก็แม่น
สวนมัน ตาย
จะไปหาเงินมานี่จะมีแต่เก็บแหละส่งมาทางบ้านนี่พ่อแม่เพิ่นก็มีรายได้อยู่แล้ว
อืม
จะก็มีแต่พากันเก็บส่วนหลายเนาะ
นี่น้ำบัวมันมาสร้าง
เก็บเลย เก็บไป
มีแต่พากันเก็บ
อืม
แถวนี้ก็งาม
โอ้
เครื่องบริษัท
คนแต่มันก็ได้ได้กินแล้ว
อันนี้หมอสวน สวนที่หนึ่งมีสวนที่สองอีกหมอบ่จอย
ตัวที่สองนี่ข้างใน
โอ้หันหันหันหมอ
นี่นะบ่
มันหลังหกไปบอกหกนะ
ว้าไปถ่ายเบิ่งซื่อๆขี้ขลาดนะ
อืม
ฟันกับพ่อแล้ว
อืม
เข้าไปเนาะ
อืม
บ่ไปหรอกแค่นี้กับพ่อ
มันจะไปทาง
โอ้จ้างจ้างเขารุดนี่เท่าไหร่เนี่ยบ่จอย
จากรู้ประมาณสองล้าน
สวนก็มีเองสวน
โอ้จ้างเขารุดสวนนี่บ่
หันกระปุกหมอ
แม่น
บ่ว่าปลูกสวนซื่อๆตัว
สวนหลังสวนซื่อๆบ่ได้ปลูกสองเฮกตาร์มัน
ใส่แต่เขา
โอ
ปีน่ะ
้
แม่น
สวนเราหญ้าเป็นหญ้าเป็นหญ้าคา
อืม แต่ว่าสวนนี้เพิ่นเอาหญ้าได้ดีเนาะ นี่แถวนี้บ่ทันเสียได้เนาะ
อืม แม่น
แค่นี้เสียยังบ่ฮอด
คนน่ะเราเรา
โอ้ เอาโจกบ่เสีย
เสียม
แม่แม่นเสียมเสียมหน่อยเสีย
ข้อยเสียส่วนไหนก็อีแม่ข้อย
อืม
สวนไหน
ส่วนไหน
สวนบางในเนี่ยยางไป
แม่นบ่เลย
นี่ไผนี่ไผเสีย
อืม
อ๋อ
อืมอ๋อพ่อใหญ่เป็นยังมา
นี่สวนนี้เพิ่นเอาหญ้าบ่ทันได้พี่น้องเพิ่นว่านี่ นี่ก็ของเพิ่นเนาะ แต่ว่าเฮาสิบ่ได้บุเข้าไปหรอก <laughs> เพราะมันรกเพิ่นว่า โอ้เหลือกินแล้วคำว่าซั่นเนาะ
คือไปทำงานไทยบัดนี้ก็มีแต่เก็บเงินเนาะเพราะว่า
แม่น
ทางบ้านก็พอมีรายได้แหละ
แม่นนะ
แต่ แต่ก่อนก็ยังว่าจุนเจือครอบครัวส่งมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแน่เนาะ
ฮะ หาแต่เงินเก็บ
แม่น
คันมันดนบัญชีก็ทางนี้เด้อ ทางนี้ยังขาดเกินอยู่
ไปดิ
ทำไมดูสิ
นี่นะนี่เขา
ไม่ดูนี่ก็มีทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะประมาณเกือบสิบปลาย
ทาง
ต้นเนาะ
บ่จอย
เพิ่นปลูกไว้เนาะนี่
ถ้าเฮ็ดหน้านี่บ่ได้บ่ยากหรอกเพราะว่าเราใช้
ก็คือพ่อใหญ่เนาะเพิ่นปลูกไว้
นะ
ไถไถ
อืม
แม่น
คันมันก็ย่างเบิด
อืม
โอ้แต่ก่อนมันเป็นดินนาแต่ก่อนเฮ็ดนาเนาะ
อืม
บัดนี้บ่ได้เฮ็ดแล้ว
บ่เฮ็ดเมื่อไทยแต่เมื่อไทยบ่ได้เฮ็ดเลย
โอ้ตั้งแต่นะบ่าวเพิ่นมาไทยเพิ่นก็ปล่อยเลยเนาะนี่เนาะนี่ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไปติ พ่อเฒ่าเราอยู่ เอาบัดนี้จะไปเฮ็ดนาทางไหนแทน
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
ก็บ่ได้เฮ็ดมีแต่ซื้อข้าวกินเอา
คือเขาคิด
เออสบายไปอีกแบบหนึ่ง
ถ้าถ้าไปอีกรอบนี้เนาะถ้าได้เงินมาจะเฮ็ดร้านขายของขายหยังเปิดร้านใหญ่ๆบ่นี้เนาะ
ติดทางถนนเนาะ
ติดถนนเลยขึ้นไปเลย
นี่คือความหวังของน้าบ่าวเพิ่นคิดไว้เนาะพี่น้องเนาะนี่บ่อนหน้าเรือนเรือนเก่าหรือว่าเรือนพ่อเรือนแม่นี่แหละมาเฮ็ดอยู่หม้องนี้เนาะ
แม่น แม่น
ก็นี่แหละพี่น้องเนี่ยติดถนนเลยนี่นี่ขึ้นมาเทิงนี่ก็แม่นถนนแล้วอันนี้รถแล่นมาพอดีเลย
แม่ไม่ได้
เพราะว่าออกขวามาก็แม่นรถเนี่ย
หลายบ่หลาย
นี่ก็เป็นถนนหลักเลยนี่ ก็เหมาะจบเลยแหละถ้าเป็นสิขายพวกเครื่องก่อสร้างบ่จังซี้เนาะ
แม่
เพราะว่าอันนี้มันก็ห่างจากตัวเมืองก็ เป็นร้อยโลได้ห่างจากเมืองปากเซนี่ประมาณร้อยโลบ่แม็กเบิ่งมาเนาะเอ้าแมวตายวะ
แม่ตายรถต่ำ
อืม
ไม่พอไป
นี่ก็ทางขึ้นเมืองเซพี่น้อง นี่ก็ทางเมืองเมืองโขงเนาะจำปาสักหรือว่าไปดีพีคนประเพ็ง คันว่าเฮ็ดก็ถือว่าเหมาะจบเลยนะ นี่กำลังสิย่างไปเบิ่งโตเนาะพี่น้องเนาะอยู่เรือนป้าเรือนลุงของน้าบ่าวจ่อยนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดโต๊ะไว้นั่งรับแขกคืออยู่หน้าเรือนเพิ่น บัดนี้สนางเห็นแบบว่า มันสวยงามและราคามันถูกแหน่ <laughs> ก็เลยว่าอยากมาเบิ่งไว้ย้านว่ามื้อมื้อหน้ามีเงิน อยากได้เนาะ พอได้เอาไปเวลาหมู่คู่มาจั่งซี้นะ พอได้ต้อนรับ โอ้เจ้าของเรือนเพิ่นไปไสเดะอ้าวเจ้าของเรือนเลาบ่อยู่บ่น่ะสาวตุ๊ก
ตอนนั้นไปหน้าแล้ว
โอ้เลาไปนา
โอ้นี่บ่ได้สิขาย จบอยู่ได้บ่จอย
เลาสิขายเท่าใดนี่
ไม่อีหยังนี่เนี่ย
สมัยยัง
ขายก็ให้ขายขาหมอสมสื่อและของให้ขายนะขายของออนไลน์เขาซื้อ
งามแต่ว่าเนาะ
ขี้ฝุ่นจับหลาย
ก็บ่เป็นหยังดอกเราก็ไปทาสีเอาขายยกชุดเลยหวะ
ขายยกสุดเลย
ขายอยู่สุดเลยมันสิขายเท่าใดบ่จอยถามให้หน่อยติ
ตั้ง
แม่จะทำให้ดอก
ได้ได้ไปถามหา
ทำให้ที่โทรบอก
อืม
อืม
ของข่อยจะเอาลำเดียวเอง
โอ้
อืม
ของเจ้าล้านเดียว
แบบว่าญาติพี่น้องสตุ๊กว่าสิเพิ่นอยากได้
ล้านเดียวก็เท่าใดสองสามพันเท่านั้นแหละเนาะ
แม่
สองสองพันบาท
สองพันปลายเท่านั้นแหละ
โอ้ตัวนี้งามกว่าแต่ว่ากระตังตัวนี้
อืม
ขาย ขายไว้อย่าง
โอ้นี่ยาวดีนี่นะ
นี่เรามี
งามบ่จอย
มี ฮะ
ไม่ห้องนี่เพิ่นก็
เขาแพ้เหมือนแล้วเขาซื้อเฮ็ดไปเนี่ย
เอ่อ แต่ว่าเพิ่นก็สิแปลงให้เฮาดีๆ
เพื่อสิมีขาให้เฮา
ไม่
โอ
เออ
ขอเนี่ยยังมีหายยัง
้
โอ้ตัวนี้จบอยากได้แบบนี้นี่แหละ
ทำของข่อยเลยตอนนี้
อืม
ตัวนี้นี่งามท่านผู้ชม
ไงกลัว แม่ของเฮา
เราขายจะเท่าไหร่สามพันกว่าเนาะ
ถ้าสามสี่พันนะ
สามพันสี่พัน
แต่ว่าถ้าเฮาซื้อเฮาก็บ่ได้ติในราคา สามสี่พัน
ยังสิลดแก่เมื่อย
ในงามเนาะ
อันนี้เราเฮ็ด
เราเฮ็ดงามกระตังนี่ถ้าเฮาสิเอานี่เราก็
เออ
แล้วเฮ็ดให้ได้
เฮ็ดขาให้แหล้ว
เราเฮ็ดให้เบิดนั่นแหละเนาะ
นี่คือสิแล้วเราเฮ็ดขา
ไปเฮาก็ทาสีสแลกเอาเนาะ
บ่ให้เราทาให้เรียบร้อยหั่นติเนาะ
อันเขามักตั้งเลยให้เฮ็ดแบบไหนก็ได้
โอ้หันบ่ เฮ็ดให้ให้เราเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เนาะเสียนเอาให้พี่น้องนี่
งาม
เสียนเอาโลด
แต่ไม่อยากแตก ซุ่มๆนะ
ตอนนี้ก็พากันเอาหญ้าหวานอิสราเอลบ่อ้าย
แมน
ใส่ กระสอบบ่าวจ่อยเพิ่นแบ่งให้เนาะเพราะว่าบ่าวจ่อยนี่เพิ่นปลูกหลาย เพิ่นเอาไว้ให้งัวบ่
ใบงัว
ไว้ให้งัว เดี๋ยวนางจะให้เบิ่งเนาะ นี่ก็คือเพิ่นปลูก ที่แรกเพิ่นก็ปลูกน้อยเดียวเนี่ยแต่ว่ามันก็เกิดหลายขยายพันธุ์ขึ้นเนาะ เนาะท่านผู้ชมมื้อนี้มายามบ่าวจ่อยสตุ๊กกะเพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะซับว่าน้ำ ขากลับนี่ยังมีของให้อีกมีบักบัวแล้วก็
ยายาหวานอิสราเอล
หญ้าหวานแล้วก็ไปใส่แหละบ่าวจ่อยหน่อไม้
หน่อไม้เนาะ
เออหน่อไม้เนี่ยนั่งสิเอาให้เบิ่ง หน่อไม้สำไพเพิ่นปลูกเองเนาะ
ปลูกเองก็ว่านะบ่าว
ปลูกเอง
ปลูกเองเนาะ
หน่อไม้สะไพเพิ่นก็ให้หลายหน่ออยู่แต่นางหยิบขึ้นมาหน่อเดียวเอาเมียนก่อน
มายามเพิ่น <laughs> ว่าของเพิ่นให้บักหลายเนาะ
พยายามก็ได้ของเมื่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะพาชมบรรยากาศ หมู่บ้านอีสังบ่จ่อย
ห้วยเลือดกล้วย
ฮะ
ห้วยเลือดกล้วย
ช่วยหวยเลยช่วย
ชมบรรยากาศหมู่บ้านห้วยเลือดควายเนาะ มื้อนี้นางก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนนางก็ขอขอบอกขอบใจเนาะท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะมื้อนี้ก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำแหน่เด้อลาไปก่อนเนาะสบายดี